ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาคำนวณสูตร2ตัวล่างของรัฐบาลไทย ให้ท่านได้รับชมกันนะครับในงวดที่แล้วที่เราไปคำนวณนั้น อันสูตรนั้นไม่เข้านะครับวันนี้เราก็จัดหาสูตรใหม่ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นนะครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาแจกสูตร2ตัวล่างของรัฐบาลให้ท่านได้รับชมกัน ก่อนที่เราจะมาคำนวณให้ท่าน เราก็จะย้อนรอยถอยหลังขึ้นไปตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ 16 กรกฎาคม เพื่อท่านจะได้รู้ว่าสูตรของเราเดินจริงไหมนะครับก่อนอื่นเราจะคำนวณเรามาเปลี่ยนสูตรกันนะครับสูตรนี้เราจะใช้3คูณตลอดนะครับถ้าหากว่ามี3ขีดเราจะใช้3คูณถ้าหากว่ามี1ขีดเราจะใช้มาบวกนะครับ ตัวยืนของเราหรือว่าตัวนำของเราก็คือเลข6นะครับสูตรที่1สำหรับสูตรที่2ก็ตัวนำของเราก็คือเลข9เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่16 กรกฎาคมนะครับเราก็มาดูเลข2นี่มี1ขีดเรายกเลข2มาตั้งเพื่อเตรียมบวก เลข6นี่มี3ขีดเรายกเลข6มาคูณด้วย3เลข9เลข6นี่นะครับมีอย่างละขีดนะครับเราก็ยกเอามาบวกนะครับก่อนบวกเราก็มาคูณกันก่อนนะครับ3คูณ6นะครับ3 6 18นะครับเราได้แล้วเลข8นะครับหลังจากนั้นตัวนำเลข6เราก็เอามาบวกก่อน6บวก6บวก9บวก8บวก2นะครับเท่ากับ31นะครับเราก็ได้แล้วสูตรที่1คือเลข1หลังจากนั้นเรามาหาสูตรที่2เลข6นี่มี1ขีดแล้วยกเลข6มาบวก เลข3เลข5นี่มีอย่างละขีดเราก็ยกมาเตรียมบวก เลข6นี่มี3ขีดนะครับเราก็ยกเลข6มาตั้งคูณด้วย3นะครับ ก่อนจะบวกเรามาคูณก่อนนะครับ3 6 18นะครับเราก็ได้เลข8แล้วนะครับหลังจากนั้นเราตัวนำเลข9นะครับสูตรที่2เราก็เอาตัวนำมาบวกก่อน9บวก8บวก5บวก3บวก6เท่ากับ31 เราก็ได้แล้วเลข1นะครับ31เรามาจับรวมกันสูตรที่1ก็1สูตรที่2ก็1เราจับรวมก็เป็น11นะครับเป็น11หวยก็ออกในงวดประจำวันที่31นะครับ31กรกฎาคมเนี่ยนะครับ31หวยก็ออก2 6 0 4 5 3 2ตัวออก11 11ก็ตามที่เราคำนวณเนี่ยนะครับ11ก็เข้านะครับสูตรนี้นะครับเนี่ยนะครับออก11ต่อมาเราก็มาคำนวณกันต่อนะครับในงวดประจำวันที่31นะครับเราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ เลข1มีขีดหนึ่งเราก็ยกมาเลข1นี่มี3ขีดแล้วก็ยกเอามาคูณด้วย3เลข0เลข6นี่มีอย่างละขีดแล้วก็ยกมาบวกก่อนบวกเรามาคูณก่อน3คูณ1นะครับ3 1 3ก็ได้3หลังจากนั้นตัวนำเลข6แล้วก็มาบวก6บวก6บวก0บวก3บวก1เท่ากับ16สูตรที่1เราก็ได้แล้วเลข6เรามาหาสูตรที่2สูตรที่2เลข1นี่มี1ขีดเลข5เลข4นี่มีอย่างละขีดแล้วก็ยกมานะครับมาตั้งเพื่อบวกเลข6นี่มี3เราก็ยกเลข6มาคูณด้วย3ก่อนบวกเราก็มาคูณกันก่อนนะครับ3 6 18นะครับเราก็ได้เลข8แล้วหลังจากนั้นตัวนำของเราเลข9ก็มาบวก9บวก8บวก4บวก5บวก1เท่ากับ27นะครับ27เราก็จับมารวมกันสูตรที่1ได้6สูตรที่2ได้7ก็เป็น6 7นะครับ6 7เราก็มาดูนะครับในงวด ประจำวันที่1 สิงหาคมนะครับ1สิงหาคมเนี่ยนะครับ1สิงหาคมหวยในงวดนั้นก็ออก4 7 1 7 8 2 2ตัวก็ออก6 7นะครับ6 7ก็ตามที่เราคำนวณนี่นะครับ6 7เนี่ยนะครับ6 7ก็เราก็คำนวณมันก็มานะครับสูตรนี้นะครับรู้สึกว่าจะเดินดีนะครับ จะเดินดีกว่าสูตรที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็มาคำนวณกันต่อนะครับในงวดประจำวันที่1สิงหาว่าจะได้เลขอะไรนะครับเรามาดูเลข7นี่นะครับเลข7เลข1เลข7นี่นะครับ มีอย่างละขีดแล้วก็ยกมาเลข6นี่มี3ขีดแล้วก็ยกเลข6มาคูณด้วย3ก่อนจะบวกเรามาคูณกันก่อนนะครับ3คูณ6นะครับ3 6 18นะครับเราก็ได้เลข8แล้วหลังจากนั้นตัวนำเลข6เราก็เอาตัวนำมาบวกนะครับ6บวก7บวก1บวก8บวก7นะครับเท่ากับ 29 นะครับ สูตรที่ 1 เราได้แล้วเลข 9 เรามาหาสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 เลข 6 เลข 8 เลข 7 นี่ครับมีอย่างละขีด เราก็นำมาตั้งเพื่อเตรียมบวกเลข 7 นี่ มี 3 ขีดเราก็ยกเลข 7 มาคูณด้วย 3 นะครับ ก่อนจะบวกเราก็มาคูณกันก่อนนะครับ3 7 21 นะครับก็ได้เลข 1 นะครับ ตัวนำของเราสูตรที่ 2 ก็คือเลข 9 9 บวก 1 บวก 7 บวก 8 บวก 6 เท่ากับ 31 31 เราก็ได้แล้วสูตรที่ 2 คือเลข 1 สูตรที่ 1 ได้เลข 9 สูตรที่ 2 ได้ 1 มาจับรวมก็เป็น 91 นะครับ 91 เรามาดูในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับหวยก็ออก 915 478 2 ตัวก็ออก 91 นะครับ 91 ก็ตามที่เราคำนวณเนี่ยนะครับก็เดินนะครับสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเรามาคำนวณซิว่าในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนเนี่ยจะได้สูตรอะไรนะครับเราก็มาคำนวณเหมือนเดิม 1 นี่มี1ขีด 5 นี่มี1ขีด 1 นี่มี1ขีดแล้วก็ยกมานะครับ 1 นี่นะครับเราก็ยกเอามาเพื่อเตรียมบวก เรามาดูเลข9เนี่ยนะครับมี3ขีดแล้วก็ยกเลข9มาคูณด้วย3ก่อนจะบวกนะครับเราก็มาคูณก่อนนะครับ3คูณ9นะครับ3 9 27นะครับเราก็ได้เลข7นะครับ หลังจากนั้นตัวนำของเราคือเลข6นะครับ แล้วก็เอา6มาบวกนะครับ6บวก1บวก5บวก7บวก1นะครับเท่ากับ20นะครับ เราก็ได้แล้วเลข0นะครับเรามาหาสูตรที่2นะครับสูตรที่2เลข9เลข7เลข4นี่มีอย่างละขีด เราก็ยกมานะครับเตรียมบวกเลข1นี่มี3ขีด เราก็ยกเลข1มาคูณด้วย3นะครับก่อนจะบวกเรามาคูณก่อน3คูณ1นะครับ3 1 3ได้3นะครับตัวนำสูตรที่2นี่ก็คือเลข9มาบวกนะครับ9บวก3บวก4บวก7บวก9เท่ากับ32 32สรุปแล้วสูตรที่1เราได้เลข0สูตรที่2เราได้เลข2นะครับก็มาจับรวมเป็น02นะครับ02นะครับเราก็มาดูซิว่าในงวดประจำวันที่16กันยายนนะครับเรามารอลุ้นกันว่า งวดประจำวันที่16กันยายนนี้จะมีมาใหม่นะครับ02ข้างล่างของรัฐบาลนะครับ ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปนี้แล้วเป็นที่พอใจก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ก็จะได้มาลงให้ท่านได้รับชมกันอีก ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยกันทุกท่านนะครับ